สวัสดีครับกระผมในนามหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างหนี้ พร้อมที่จะเข้ามาทำหน้าที่สร้างหนี้ให้กับพี่น้องประชาชนต่อไป ด้วยนโยบาย กู้แล้วกู้อยู่กู้ต่อเพราะว่ากู้กำลังเพลินแต่บังเอิญวาระหมดพอดีแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะพรรคพวกผมพร้อมที่จะสร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่เพิ่มบัตรคนจนให้คนไทยทำให้สังคมไทยเป็นสังคมไร้เงินสดเพราะในธนาคารเงินก็หมดเงินสดก็ไม่มีและพวกเราก็พร้อมที่จะสานต่อโครงการคนละครึ่งนั่นก็คือ ครึ่งหนึ่งใช้หนี้อีกครึ่งหนึ่งใช้ไม่พอต่อเดือนนอกจากนั้นพวกเราจะแก้ปัญหาเจ้ามือคนละครึ่งให้อีกด้วยเนื่องจากปัจจุบันประชาชนซื้อเลขอั้นแล้วได้เงินแค่ครึ่งเดียวแล้วทางรัฐบาลจะมอบโอกาสเลขท้ายสองตัวสามตัวให้กับประชาชนด้วยการเอามาขายเองถือว่าเป็นการลอกนโยบายดีๆที่อดีตนายกของไทยแต่ตอนนี้เขาอยู่ดูไบเคยทำเอาไว้และอีกหนึ่งนโยบายสำคัญที่เราจะสานต่อนั่นก็คือโครงการเราไม่เที่ยวด้วยกันเพราะมันเปลือง ให้คนไทยเที่ยวใครเที่ยวมันจะดีกว่าเพราะว่าเที่ยวด้วยกันทีไรกูออกคนเดียวตลอดและนโยบายสุดท้ายของพรรคเรานั่นก็คือเราจะปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดนั่นก็คือผู้สูงอายุท่านใดที่ขึ้นบันไดยังไหวอยู่เราจะไม่ให้เงิน แต่ใครขึ้นบันไดไม่ไหวแล้วเราจะให้นอนข้างล่าง ทุกท่านครับประเทศไทยต้องไปต่อ ไปต่อข้างหลังประเทศอื่นเพราะว่าเขานำหน้าประเทศไทยไปไกลแล้ว สวัสดีครับ ยังจะมารวมกันสร้างหนี้อีกนะ อยู่ใครอยู่มันก็ดีละ แยกย้ายกันเถอะลุงอย่ามารวมกันอีกเลย